สลันทำอะไรสลัน
เออสลันเฮ้ยมันห่อมันห่อมันห่อ
มันห่อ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 มึงตายดิมึงบูลมดิอนิเมะอนิเมะดิเออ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 ตี
เจอระดับเจ้าหน้าที่บุญลม
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อน
ตีตี ตี
ชั้นสามหลังเข้าชั้นสามหลังเข้า
มันพุทลมไม่ได้หรอกมันพุทลมไม่เป็นหรอก
จริงจริงจริงมันโง่มันโง่มันเออมันเออมันอ้องมันอ้องมันเออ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 จริงมันเออจริงมันเออจริงมันเออจริง
แล้วมันมาตายกองตัวนี้
ตาย
ตุ้มตั้มมึงมั่มซัมเบ้ไปดิโอ้โห
อ่อนมันก็คืออ่อนน่ะ
มันตายเกลื่อนมันตายเกลื่อนตลอดรีบชุบเพื่อนฟังตลอดรีบชุบเพื่อน
อ้าวกูโดนแทงกูโดนแทงอ้าวแทงนอกบ้าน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 โง่ไอ้ควายแทงทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ตำรวจชุบคนนึงตำรวจชุบคนนึงอย่ายืนดูเพื่อนอย่ายืนดูเพื่อนชุบดิชุบดิไอ้ นั่นแหละเอา
อย่าไปเล่นตำรวจอย่าเล่นตำรวจ มันตื่นแล้วมันตื่นแล้วมันจะ พูดสวยพูดสวยจัดพูดสวยจัด
บุญจริงสวยจริงสวยจริงบุญลมโอซีบุญลมด้วยบุญลมปาดปาดอนิเมะด้วยอนิเมะด้วยอนิเมะด้วยขออนิเมะด้วย มันจุบเพื่อนมันจุบเพื่อนข้างใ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 นตี ตี
ชุบได้เปล่าถ้าชุบไม่ได้เดี๋ยวจะชุบให้
ปาดปาดอนิเมะอนิเมะเอา ตี
มีตำรวจบุกชั้นสองแล้วนะตอนนี้ชั้นสองต้องการกำลังเสริม
ไม่มีตำรวจบุกไปชั้นสอง
ใจตำรวจชั้นสามด้วยชั้นสามด้วยชั้นสามชั้นสามชั้นสามด้วยเอาจริงเอาจริงเอาจริง
ตลอดชั้นสองบวกอยู่
ใช่ใช่ใช่ต้องช่วยต้องช่วยแล้ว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 
ชุบเสื้อขาวยางชุบโอเค ข้างในข้างในเอาเพื่อนมาได้เอาอุ้มเพื่อนมาก่อน อุ้มเพื่อนมาก่อน
กองวางระเบิดประตูเลยวางระเบิดประตูเลย
ประตูหน้าวางระเบิดคนวางระเบิดเลย
วางไปเลยมันซ่อมข้างในอยู่มันเสียเวลา
เอาตีเพื่อนเดินลูกซองอะสัตว์ก็เป็นลูกซองอะลูกซองอะจริงก็ไปดิเป็นวงอะมันอยู่เยอะยิงลูกซองดิลูกซองดิน้องลูกซองดิไม่ได้เข้าไม่ได้เข้ายืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ย
จริงจริงจริงเฮ้ยจริงตลอดตลอดคนนึง
ตี เอา
เฮ้ยตลอดชั้นสอง ตลอดชั้นสองตู้อยู่ไอ้เหี้ยโคตรอื่น
บนหรือแค่หกคน
เอา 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 เอาเอ้ยมึงจะวางอะไรสามคนอะเฮ้ยตำรวจ อุ้มไปอุ้มไปอุ้มเขามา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 เลย
ไม่ได้แจ็คกี้กูไม่ได้
โอ้ย
ล้อมเล่นได้ไหมเล่นได้ไหม
ไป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 
เพื่อนเข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้วเพื่อนเข้าชั้นสองแล้ว
เพื่อนชั้นสองรัวๆแล้วมันจะ
ลงรถโถมลงรถโถม
ลงรถมันเอามันเอาเยอะมันเอาเยอะมันเอาเยอะเพื่อนเอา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 
ได้เคสหนึ่งแล้วได้เคสหนึ่งแล้วได้เคสหนึ่งแล้วมันเห็น
ได้แล้วนะจบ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 เฮ้ยตี ตี ตี จบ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 ตี
เร็ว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 
ระเบิดสามลูกระเบิดสามลูกระวังระวัง
เอาอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าเอาตี
ตำรวจตายเปล่า
สลันจังหวะนี้ทำไมนครบาลจังหวะนี้ทำไมเฮ้ย
สลันทำอะไรเฮ้ยสลัน
ทำไร
ทำไรสลันไม่ทำไมสลัน
เบาเย็นเพื่อนตำรวจ
สลัน เล่นไร
เล่นไร
สลันเล่นไร
สลันเล่นไรสลัน
สลันเล่นไร สลัน
ชุบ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 
ไอ้เหี้ยไอ้เฉยอยู่ในห้องเกือบชั่วโมงอ่ะนี่นครบ้านหรือนครควายเนี่ย
ไอ้เหี้ย โง่ยังควายเลยซ่า
ไอ้เฉยอยู่ในบ้านเกือบชั่วโมง
เออตี
อัดไปลงรถอัดไปอัดไปปังปังปัง
ตี ตี ตีตี ตี เอา
ตำรวจ
ระเบิด โดนระเบิดโดนระเบิดพี่ดูโดนระเบิด
ไอ้แบ็คกิ้วมึงเล่นอะไร
ไอ้ควันเพื่อนอีกแล้ว
ซ้ายมือตำรวจเพื่อนโดนอยู่
ดูโดนระเบิดดูโดนระเบิดช่วยดูด้วย
มันจะซ่อมบ้านอีกแล้วจะซ่อมบ้านอีกต้องโถมต้องโถม
ซ่อมบ้านไปซ่อมบ้านไปซ่อมบ้าน
มันชุบมันชุบมันชุบ
ไอ้สลันมึงเล่นอะไรสลัน ไอ้สลันเลยบ้านมึงเล่นอะไร
บานออกไปด้วยนะการ
มึงเล่นอะไร
ออกไปด้วยนะกูไม่ได้ล้มกูไม่ได้ตายมึงชุบกู
ไอ้สลันมึงเล่นอะไร
พี่กองผมชั้นหนึ่งไปเลย
เดียวหรือต้องเดียว
เขาลงมาชั้นหนึ่งเยอะคุณตำรวจชั้นหนึ่งเยอะตรงโซฟาเยอะมาก
มึงฟังดิมึงฟังดินะมึงฟังหัวแกดิเหรอมึงฟังหัวแกดิมึงฟังหัวแกนะ มึงไม่ฟังหัวแกนะกูเตะหัวแกนะเว้ย
พี่กองพี่ลงรถไม่ได้อะไร
ไปช่วยเพื่อนไปชั้นสาม
ได้
ฟังผมลงรถไม่ตีไปก็ไม่ได้อะไรเข้าชั้นหนึ่งไปเลย ตีไปก็ไม่ได้
เข้าไปวิ่งจบจบมาเลยไม่ต้องตี
กูโดนยิงโดนเนี่ยไอ้เหี้ย
ชั้นหนึ่งขึ้นชั้นหนึ่งเลยขึ้นชั้นหนึ่งเลย
ไปตี
ชั้นหนึ่งเลยกระหลับมันอยู่เยอะกระหลับมันอยู่เยอะโถมชั้นหนึ่งเลยโหล
ตาย
เข้ามา ธนาคาร
เดี๋ยวเห็นเขาวิ่งเข้า
มาขอโทษครับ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 
บอกว่าให้มึงเหินกับกูวันนี้
นี่มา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 นี่
ไม่นึกว่าพี่จะเหินขึ้นสาม
ก็นี่ไง
มาเร็ว
สลันเล่นอะไร
มันซ่อมประตูตั้งนานแล้ว
มันขวางอ่ะมันขวาง
ชนรถก่อนชนรถก่อน
ไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปได้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เบาๆนะแจ็คไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งเยอะเพราะรถมันแรงดีดอยู่แล้ว
ไปบ้านแม่งเลยอ่ะ
ไล่ชูเพื่อนเราไล่ชูเพื่อนเราไล่ชูเพื่อน
เอาอีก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 ขอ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 
หมดกันหมดกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันฟื้นได้แล้วนะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรแต่เราไหว แล้วเพื่อนขวางด้วย
ได้อยู่ได้อยู่
ลูกขอกล้องกันดิ ขอกล้องกันดิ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 
ไอ้แจ๊คไอ้เหี้ย
ขอกล้องกันดิขอกล้อง
กูขออีกทีจนกามแตกแต่ถ้ามึงอยากจะคุยกับกูเชี่ยนี่แม่งมาแปลกเดินมาเป็นกองเช้าตัวไหนที่ว่าเจ็บมึงมาลองวัดได้ไลน์ได้ไม่ชิมึงมาลองนั้นเงินทองที่เสียเอามาลองวัดไอ้ฮีโชว์พาไม่ได้ฟอร์มนั้นเรื่องเหี้ยให้มึงที่กูยอมรับถ้าเกิดมึงอยากให้กูยอมกับตีนกูดิไอ้สัตว์เดี๋ยวพวกกูยอม2021พวกกูไม่กลัวเกมป่าบอกพวกกูอ่านมือหรือเปล่าที่กูเองแล้วกูยิงมันจนดักก่อนจะตามพวกมึงทิ้งพวกกูยิงอย่างกระสับมันกูเร็วอย่างกระทิงถ้ามึงดิ้นลงไปแล้วก่อนจะซ้ำมึงอีกทีไอ้เด็กเหี้ยมันก็จ่อไว้นะมีพวกกูดิ้นซ้ายมึงนอนยาก่อนกูจะยิงดับมากลับไปนับดาวตุ๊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 
บักมันแต่ทำไมผมปวดหูล่ะครับ
คือพวกกูเฟี้ยวมาตั้งแต่เกิดถ้าพูดถึงการกระทำกูจ่อยังรถพ่อมึงระเบิดสารที่ข่าวกูมิดไนท์พวกมึงกระจอกกูดินไลท์บอกไม่ดีกูเอาจริงอ่ะจะเจอกับกูต้องของจริงอ่ะเขาบอกมึงเป็นนักเลงแต่กูไม่ได้เอาปืนยิงอ่ะ สาวๆบอกวีโรติกอ่ะเมื่อคืนกูจัดไปสองกูบอกเขาชอบอยากเอาอีกอ่ะคืออย่ามาห้าวใส่เดดไลน์อ่ะเวลากูว่างกูเกทไทยอ่ะอายุ16กูฟิปลีนอ่ะหนังในมึงต้องฟิปตีนอ่ะสมองนิดสักสองเลยชีวันทูสร้างไม่ดิกเดย์กูปฏิเสธให้ชีเฮ้ยชี gonna say this my way ไอ้เบ็ดการรวมไปออโตเมติกได้ไลน์กูเฮ้ย
เออคุณหนึ่งเดือนครับเหี้ยเจ็บคอ
คนกูเหมือนกับเฮดิตการรวมแบบออโตเมติกระบบมึงแทบจะเบสิกชีโทรมาถามว่ากูอ่ะบีที่พร้อมดิสออยใหม่ๆช่างไม่ได้เป็นเรื่องของมึงแต่ถ้าเสียงเรื่องกูนะพ่อมึงตาย ไอ้ที่จะบอกกันนายมึงควรเก็บข้าวเก็บของแล้วไปอยู่บ้านนอกกับพ่อไอ้ควาย
กูผู้หญิง
ธนาคารเขาอุ้มศพใครไปหลังบ้านอ่ะดูดิตำรวจเมื่อกี้
หนึ่งพี่เม้งผมโฟกัสไม่ได้เลยพี่
เอากี่อันมาที่โบมาไหมเอากี่อัน
ตำรวจอยู่ในตำรวจอยู่ใน
ตำรวจเข้ามาลงรถแล้วเนี่ย
ก็ได้เดี๋ยวต้องลงไปช่วย
1240
ใครหมดขึ้นมาข้างบนนะ
จูพี่จะฉุบจู หลบหลบตรงนี้เดี๋ยวพี่ชุบให้ตรงนี้พี่ตรงนี้พี่ชุบให้
กลับไปเล่นลงรถเลย
หลบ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 
ประตูหน้าซ่อมแล้วประตูหน้าซ่อมแล้ว
ไม่ชุบให้ชุบให้เดี๋ยวชุบให้หลบไปหลบไปหลบไปหลบ
ไม่เขาเรียกเดิม
ประตูหน้าซ่อมเสร็จแล้วประตูหน้าซ่อมเสร็จแล้ว
ใครตายเด้งใครตายเด้ง
เฮ้ยเข้ามาเนี่ย
ใครตายเด้ง
กูชูไปจีกูชูไปจีกูชูไปจี
เอาไม่ให้ตายดิเหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวยกเลิกเดี๋ยวยกเลิกเดี๋ยวยกเลิก
เลข เอามาก่อนดิ
เอาเข้าไป เฮ้ยเอา JK ข้างหน้าด้วยป่ะนะ
เฮ้ย JK อยู่อ่ะ
เฮ้ยมีคนเข้ามา JK เข้ามาเนี่ยมี JK เข้ามาเอาตบไปตบไป JK เนี่ย
ตาย
สวยขาม
โดนอุ้มอ่ะ
ถ้าตายข้างบนอ่ะไม่ต้อง
ปล่อยเลยปล่อยเลย
โดนอุ้ม no
ใครสวยใครสวย
ตำรวจตรงบันไดชั้น3
แดกให้หมดไอ้เหี้ยเนื้อมึงอ่ะกูจะแดกให้หมด
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชุกกับพ่อมึง